ฉันรู้ตัว ว่าเธอคงไม่ให้อภัยผิดไป พลาดไป ที่ทำกับเธอวันนั้น
สวัสดีครับ
เข้าใจ
ขอบคุณมากครับ
หากว่าเธอไม่คิด
สวัสดีครับ เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
เชิญข้างในเลยครับ รถพาพี่เข้าไปนั่งข้างในนะ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
แขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นตัวแทนของชาวไร่แสงตะวันในวันนี้ ได้มากล่าวต้อนรับ สมาชิกใหม่ เธอคนนั้นก็คือ แม่เลี้ยงพิมพิกาจิตมั่นคง
ในน้องนุสราว่าจะมีช็อตเด็ดไงคะ
มีแน่ค่ะ นี่ค่ะ น้อง เดี๋ยวน้องเอานี่ไปแจกทุกคนในงานนะ
ท่านครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับพ่อเลี้ยง
ขอบคุณมาก
ยินดีด้วยนะครับ แม่เลี้ยงพิมพิกา
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้แม่เลี้ยงสวยจังนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อุ๊ยตายไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าถึงจะต้องกับซื้อกันมา
ทำไมเขาไม่อายเลยอะ เดินอยู่ได้
เดินหน้าบานอยู่ได้ยังไงฮะพิมพิกา ไม่รู้ไม่เห็นอะไรบ้างเลยหรือไง
คนเขาเห็นกันทั้งงาน หรือว่าเธอแกล้งตาบอด
อ่ะ ฉันให้เธอเอาบุญ
เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ พิมพิกา
พิมไม่เป็นอะไรค่ะ เดี๋ยวพิมขอตัวไปพักในบ้านสักครู่นะคะ
ผมไปส่ง
คุณนายอยู่รับแขกต่อเถอะนะคะ เดี๋ยวพิมหายเนี่ยแล้วพิมจะออกมาเองค่ะ พ่อเลี้ยงคะ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อเลี้ยงทำให้พิมพ์ตลอดมานะคะ ฉันรักคุณค่ะ
พิมพิกา
นุสรา ขอบคุณครับ
พ่อเลี้ยง ดูนี่สิครับ
พิพิกา
ตายไป ไปตายไปบีบคอให้ตายเลย
อะไรเนี่ยใครก็ได้จับไอ้ระวีย้อนออกไปเลย
ไปบีบ ไป ไปสิไป
จับย้อน
ไป ไปโอ้ยไปไปแล้วโอ้ย
ต้องเป็นสองคนนี้แน่
เอาออกไปโยนออกไปเลยออกไป
น้องสารเลว ไอ้เพื่อนทรยศ ออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้ ออกไปเดี๋ยวนี้ออกไป
นี่ ไปตามหาพิมพิกาก่อนแล้วว่ากันทีหลัง
พิมพิกา
ต่อจากนี้จะไม่เจอ กันแล้ว ไม่มีแล้ววันที่ดีอย่างเมื่อวาน ไม่มีมือคู่นี้ ที่เคยกุมมือกัน ไม่มีวัน ที่เรานั้น จะเหมือนเดิม บอกกับตัวเอง ว่าเราฝันไป บอกกับหัวใจเขาไม่ใช่ของเรา แค่หลับฝัน ชั่วคืนพอตื่นก็คืนเขา ก็รู้ก็พอเข้าใจใช่ไหม ไม่เห็นจะมีอะไร ต้องกังวล ไม่เห็นจะมีเหตุผลต้องเสียใจ แต่พอเธอเดินเข้ามา
พิมพิกาบอกว่าจะมานั่งพักในห้องนี้
อยู่ห้องนอนหรือเปล่าเนี่ยไปดูซิ
ครับ
เออไปไปไป
อ้าวนี่พวกแกจะไปไหนกันนั่นน่ะฮะ
ค่ะ อ้าว ค่ะ
จะตามไปทำไมล่ะไปช่วยกันหาดูตามรอบๆบ้านสิ เจ้า
อุ๊ยเฮ้ย
อ่ะ เอ๊ะนางคนนี้นี่
ไปค่ะคุณลูกตาลไปค่ะไปกันค่ะ
อ่ะแจม
ค่ะ
จะไปไหน
ก็
พาคุณลูกตาลไปนอนได้แล้ว
ค่ะค่ะไปค่ะ
ไม่ อะ คุณย่าค่ะลูกตาลจะหาคุณแม่
ลูกตาลตอนนี้คุณพ่อไปหาคุณแม่อยู่นะลูกนะเดี๋ยวพอเจอแล้วเนี่ยคุณย่าจะให้คุณแม่ไปหาหนูนะ
ค่ะ
นะคะไปนอนก่อน
ไปนอนก่อนนะคะไปเดี๋ยวคุณแม่ไปหานะคะ
อย่าโกหกนะคะคุณย่า
โอ้โถลูกไม่โกหกลูกไม่โกหกนะคะ เอ๊ะสงสัยคุณแม่อาจจะอยู่บนห้องนอนแล้วก็ได้นะ ฮะไปลูกไปไปกับแจม
ไปค่ะไปนอนก่อนนะคะคนเก่งไปกับแจมนะคะ
ไปค่ะ
นะครับ ผมว่าเรื่องนี้มันผิดปกติแล้วนะครับ ผมจะออกไปตามหาเธอรอบๆบ้านดูนะครับ
ขอบใจจ้ะ อรพิมกับนุสลาไม่น่าเลย
ฉันรู้ตัว ว่าเธอคงไม่ให้อภัย